ยังไม่สว่างอะ
มืดเลยแหละ
มืดนะฮะ
ตอนกลางวันนะทุกอย่างดูปกติแต่พอขับมาตอ่นกลางคืนปุ๊บโอ้โหมันมืดแบบมองไม่เห็นจริงๆค่ะ
ใช อืม
ส่วนวันศุกร์นี้นะคะหลายคนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้เราจะได้หยุดกันแล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหยุดกันเลิกงานมาดูที่สุดของประเทศไทยกับรายการใหม่ที่จัดไว้ให้คุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่าค่ะ นี่คือรายการที่สุดของที่สุดจริงๆค่ะคุณผู้ชมสุดจัดประเทศไทยเขาจะเอาอันดับแบบสุดจัดเนี่ยมาจัดกันดูซิว่าเอ๊ะอะไรบ้างแพงที่สุดรู้ที่สุดดีที่สุดแปลกที่สุดเอามาไว้ในรายการนี้ส่วนพิธีกรดิฉันว่าน่าคุ้นมากนะพิธีกรน่าคุ้นจริงๆ
อืม อืม
นี่คือน้องๆจาก The Real Next Gen Amarin Next Gen ค่ะคุณผู้ชมเขาจะเข้ามาเป็นพิธีกรตัวจริงกับรายการใหม่ที่ออกอากาศจริงทางอมรินทร์ทีวีแล้วนะคะน้องก้าววรเกียรติน้องขวัญธรรมน้องคาโมไมล์แล้วก็น้องอินคำค่ะพาคุณผู้ชมอึ้งในช่วงเย็นวันศุกร์เจอกับน้องๆได้เลยนะคะ6 โมงเย็นเป็นต้นไปส่วนรายการที่มาก่อนรายการนี้คุณผู้ชมเจอกันกับ
อืม
The Real Next Gen Amarin Next Gen Presented by S Cola ค่ะเพราะว่านี่คือรอบ Real Chance น้องๆได้เป็นพิธีกรจริงนี่ไง4คนเนี้ยเข้ามาอยู่ในรายการเรียบร้อยได้อ่านข่าวจริงกันด้วยและวันนี้ วันสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมวันศุกร์สุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้ร่วมเชียร์พวกเขาก็ร่วมโหวตกันได้เลยนะคะว่าใครจะเป็นที่สุดของรายการนี้เข้าไปในแอปพลิเคชัน 34 HD App ที่เดิมโหวตได้วันละ 3 เวลารถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110i รออยู่เมื่อวานเขาแข่งกันเป็น นักแสดง
อ๋อ
อืม
ทำหนังสั้นขึ้นมาเลยหุ้ยน่ากลัวมากไปดูเบื้องหลังอ่ะ
ครับ
เนี่ยเมื่อวานเป็นคิวของน้องไข่มุกคือเขาเล่นเรื่องปลอบนะเรื่องปลอบ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเขาเป็น
ปลอบไม่ใช่ผีปอบใช่ไหม
ผีปอบ
เอา
อ๋อเหรอ
เขาโดนผู้ชายหลอกไปผ่าไต เสร็จแล้วปั๊บเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาก็เอาไตเขายัดกลับเข้าไปที่เดิม
ฮะ
โอ้ยมันหลอน
เมื่อวานเห็นแล้วแบบหลอนมากเลยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเวอร์ชั่นเต็มๆยาวๆได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาไป
เหรอ
on ในปลากระป๋องส่องเรื่องผี
อุ๊ยดีมาก
อืม
ถูกที่
แล้ววันนั้นเจอพิธีกรรับเชิญ
ครับ
ใครนะฮะ
สวย
แก่
อะอะไรวะ
อ้าวเหรอ <laughs>
เฮ้ยคุณรู้แล้วเหรอเขาพูดแค่นี้คุณเดาถูกเลย
ยังไม่ได้บอกเลยว่าใครอ่ะ
ก็จะต่อให้ไง
เหรอ เหรอฮะ
คือคุณสมบัติสวยเราไม่เถียง
สวย มันต้องสวยแล้วก็หลอนด้วยดิ
เอออ๋อ
เออเออเออ
ฮะ
สวยหลอน
<chuckles>
มาเฉพาะกิจเลย
หลอนอย่างเดียวได้ไหมไม่สวยได้ไหมวะ
สวยด้วยสวยด้วย
สวยด้วยนะฮะ
โอ้โหแก่มานี่คือ
เออ
shot feel เลยอ่ะคุณผู้ช
ครับ
<chuckles>
มรู้เลยอ่ะ
ฮะ
รอติดตามผลงานของน้องๆกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวชวนไปดูประสบการณ์บินเครื่องบินมิติใหม่กันหน่อยได้ไหมเวลานั่งเครื่องบินเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับสายการบินก็จะให้บริการเป็นอย่างดีมีผ้าห่มมีหมอนมีหูฟังให้
ยังไงคะ
ครับ
เพื่อให้เราเนี่ยมีประสบการณ์การบินที่ smooth as silk นะก็คือบินด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะผ่อนคลายบนเครื่องบินได้แต่ว่าครั้งนี้เหมือนเป็นมิติใหม่ของการบินนะครับคุณผู้ชมนั่ง
ค่ะ
ระหว่างบนเครื่องบินนั้นนั่งพิงไอตัวเบาะพิงไปสักพักหนึ่งก็มีม่านน้ำตกไหลลงมาให้เราดูด้วยครับ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
พัฒนาว่ะ 3D อ่ะ
โอ้โห โอ้ยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมนั่นผ้าห่ม
เหรอ
AEK A10 1-0 และสกอร์เดียวกันกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะฮะเอาชนะบักก้าอัตโปปะอะไรวะ โตโปล่า
เออ
1-0 ขออภัยคือทีมที่มาจากถ้วยเนี่ยที่ลิเวอร์พูลอยู่เนี่ย
ชื่อเขาจะแปลกๆ
ครับ
มันเป็นถ้วยเล็กๆอ่ะเพราะมันถ้วยเล็กทีมบางทีมเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยมาจากยุโรปตะวันออกตะวันอะไรเงี้ยบ้างนะ
หน่อย โอ้ ค่ะ
ฮะแต่ว่าถ้วยนี้หงแดงลิเวอร์พูลก็สามารถพังงาดเข้าไปสู่รอบน็อก้เอาท์ได้แล้ว
โอ เอ๊ะ
ที่ศูนย์นะ
40 ต้องฉลองนะพี่กิ้ง
อุ้ย
40เอาเป็น
สั่งเป็ด4ตัว
ไม่
เป็ดแดง
เอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเป็ดแต่กินแล้วมันแสลงใจ
เอาแบบไหนดีอะ ค่ะ
เอาเป็นโอมากาเสะคอร์สละ 4,000
เฮ้ยน้องมีอยู่ร้านหนึ่งพี่ต้นน่าสนใจมากจริงๆ 4,000 อาจจะไม่
เออ
ไอ้นี่มันเครื่องดนตรีไทยว่าได้ที่ระนาดโผล่มานี่ก็ตีตรงเป้งโป้งเป้ง
พอนะ
ทำไมอ่ะอ้าว
แหมไม่ได้นัดกันเลย
40ไงพี่ต้นอ้าวยิ่งเลี้ยงน้องเยอะเนี่ยเผลอๆเดี๋ยวรอบหน้า50
แล้วฮะ
60
คุณรอไปถึงแชมป์
อุ้ยแชมป์มันไกลเอาตอนนี้ก่อนเนี่ยแล้วดูทีมงานขอภาพกว้าง
เออ
วันนี้เราจัดวอยิ่งใหญ่มาเพื่อเฉลิมฉลองขนาดนี้
18 เมตร
ใครทำวอทีมงานใครทำวอ ใครเป็นคนทำ
เออ
พี่ป่านเป็นคนทำ
เออ
งั้นก็ต้องเลี้ยงไปยันพี่ป่านด้วยนอกจากทีมงานพวกเรา
ใช่
พี่ป่านหัวหน้ากราฟิกเหรอ
ใช่
โอ้เลี้ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เขาตั้งใจทำขนาดนี้
ก็ดูสิเนี่ยคือวอเนี่ยแทนที่จะใช้ประโยชน์กับข่าวอื่นบ้างเล่นเอามาถล่มให้ลิเวอร์พูลอย่างเดียวเลยเห็นไหมน่ะ
แล้วพี่ป่านก็เด็กหง
อ้าวเหรอ
ไม่น่าล่ะ
ก็ไปเอากับพี่ป่านแล้วกัน
อ๋อ
ไปขอพี่ป่านกินข้าว
ใครออกตัวแรงเราเอากับคนนั้น
อย่าพึ่งเดี๋ยวรอแชมป์ก่อนถ้ารอแชมป์เนี่ยเดี๋ยวคุยกันอีกที
เออ
ก็ไม่ได้กินนะดิ
เหมือนโดนถีบ
เอาแบบ
เหมือนโดนถีบหน้าเลย
เอาชนะหนึ่งนัดเลี้ยงหนึ่งทีดีกว่าพี่ต้นอันนี้จะดีกว่า
อย่างนั้นดี
อดไว้อดไว้ก่อนอดเอา
ดีลอย่างนั้นดีล
ไม่หิวข้าว
ไว้ก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวพักโฆษณาเดี๋ยวเราบรีฟพี่ต้นกันใหม่อ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้าอันนี้เกี่ยวกับพวกเราทุกคนค่าไฟปรับขึ้นรู้กันแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่แค่พวกเราที่รู้นายกรัฐมนตรีก็รู้
ครับ ครับ ฮะ
แล้วตอนนี้นายกบอกไม่ได้มันจะขึ้นอะไรขนาดนี้แพงเกินไปเคาะมาใหม่
ตีว่า ขึ้น4 บาท 68หรืออะไรอย่างใช่ไหม คงรับไม่ได้หรอกครับสูงเกินไปครับ ผมในฐานะประธานนี่ต้องผมก็จะเรียกประชุมแล้วก็คิดว่า
ผิวแห้ง ยิ่งซูมยิ่งแตก ใหม่ Nivea Extra Bright Double Moisture มี 8 อาหารผิวให้วิตามินซี 40 เท่า ดูชุ่มชื้นคูณ 2 ผิวดูกระจ่างใส ซึมไวไม่เหนียว ผิวสู้กลับ ดูใสฉ่ำ glow ใหม่จากนีเวีย ทำต้มยำมันต้องปรุงอีกอีกอีก ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำแซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
การแข่งขันรอบ Real Chance กำลังเข้มข้น ความดุเดือดทางหน้าจอได้เกิดขึ้นแล้ว
เราต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุด แล้วมาทำให้ดีกว่าดีที่สุดเพื่อออกอากาศ
มาอัปเดตสถานการณ์กลุ่มติดอาวุธฮามาสและอิสราเอลกันสักนิดหนึ่ง
พวกเราทั้ง 4 คนครับจะพาคุณผู้ชมไปขุดไปเจาะไปล้วงลึก
อย่าหยุดดู เหมือนมันได้ปลดปล่อยทุกอย่างก็คือมีเท่าไหร่ใส่สุด
นี่คือจุดสุดท้ายของความฝันของพวกเขาแล้วนะคะ กับโอกาสในการทำงานจริงของทั้งสองทีม
ทีมใดจะคว้าชัยชนะและคว้าฝันไปครอง ใน The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen Presented by Est Cola
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
Italia, il paese più affascinante del mondo อิตาลีถือเป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์นะครับที่ใครๆก็ตามอยากมาเยี่ยมมาเยือนครับที่ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้จะพาท่านไปที่ 5 เมืองสำคัญ เริ่มต้นจากเมืองแห่งความโรแมนติก นั่นก็คือเวโรนาจากนั้นพาท่านไปยังเมืองที่ถือเป็นมหาอำนาจแห่งท้องทะเลอาเดรียติกเวเนเซีย ซึ่งเราจะได้พบกับปาลาโซดูกาเล่เปียซาซานมาร์โกด้วย จากนั้นครับเมืองที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรเนซองส์อิตาลีฟิเรนเซตามด้วยเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ที่ถือว่าเป็นเมืองของกาลิเลโอกาลิเลอีและนั่นก็คือปีซาแต่ขาดไม่ได้ครับเมืองที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดทางตอนเหนือของอิตาลีมิลาโนอิตาลีไม่ได้มีดีเฉพาะวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์แต่เพียงแค่นั้นทริปนี้จะปิดท้ายด้วยเกมที่สำคัญที่สุดของลีกอิตาเลียนนั่นก็คืออินเตอร์เนชั่นนาเลดิมิลาโนพบกับยูเวนตุสที่สนามจูเซเป้เมอาซาสนใจไปกับผมวิทย์สิทธิเวคินในครั้งนี้ได้นะครับ
จองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0873473111
ไหนเสื้องานแฟนมีตเย็นนี้
ซักแล้วจ้า
ยังไม่นับอยู่เลยอะ
ทำไงดีอะ
ลองนี่เลยโอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน 4 สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอมโฉมใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
แขนย้วยไม่กล้าโชว์ลีลาท่าเต้นเลย ใหม่วัสลินกลูต้าไฮยาโปรเอผสาน 70 เท่าคอลลาเจนฟิลเลอร์ boost ผิวให้ดูเต่งตึงเพื่อผิวดู firm กระชับกระจ่างใส ใหม่วัสลีน
6:13 นาทีนะครับตั้งรับกันหรือยังครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟก็เตรียมจะปรับขึ้น
ครับ
หน่วยละ4บาท63 สตางค์โอ้โหเกือบ5 บาทแล้วอะ
เดี๋ยวนะไอตอนปรับลงนี่เขาแถลงเป็นนโยบายผลงานไม่ใช่หรอ
ใหญ่โต ใหญ่โตเลยเคลมเลย
ปรากฏปรับ
ลงกี่บาทนะ
กี่สตางค์ต้องนับแบบนี้
อุ๊ย ขอโทษที่ถามผิด
ปรับลงกี่สตางค์แล้วขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเกือบจะแตะหน่วยละ5 บาทนะครับคุณผู้ช้มทำเอาชาวบ้านเขาตกอกตกใจกันตอนนี้ชาวบ้านรู้อนาคตตัวเองและเริ่มที่จะส่งเสียงดังๆไปยังนายกนิดเศรษฐาทวีสินครับ
โอ
ท่านแรกไปดูกันเลยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยบอกว่าไปสัมภาษณ์